สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดหอยลายค่ะทุกคน อาหารทำง่ายๆกับช่องคุณพรพูดนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ วันนี้เรามาผัดหอยลายกันง่ายๆเลยค่ะทุกคน เรามาเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยค่ะ วันนี้คุณพรใช้หอยลายประมาณ 1 กิโลค่ะทุกคน ล้างให้สะอาดนะ ล้างเยอะๆค่ะ เพราะว่าจะมีดินมีทรายนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเข้ามาผัดกับน้ำพริกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำพริกแกงเมืองนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ใครทำไม่เป็นนะ บอกก่อนทำง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมแดงกะปิเท่านั้นเองผงปรุงรสค่ะ เราผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่หอยลงไปค่ะทุกคน ผัดพริกแกงเราให้หอมใส่หอยลงไป เติมน้ำลงไปค่ะ คุณพรใช้เป็นน้ำล้างครกของเรานั่นเอง ถ้าใครไม่มีน้ำล้างครกหรือมีพริกแกงอยู่แล้ว เราก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงแต่งด้วยซอสหอยนั่นเองค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ผัดให้สุกเลยค่ะ พอหอยเราเริ่มสุกแล้วรู้สึกว่าได้แล้วกินได้แล้วอย่าผัดนาน ถ้าผัดนานๆไปจะทำให้หอยเราเหนียวได้นะคะ แล้วก็หดตัวเหลือนิดเดียวเองค่ะ เรามาผัดดูสุกแล้วดูแล้วเข้าที่แล้วเราก็ใส่เป็นใบกะเพราหรือใครใช้เป็นโหระพา หรือสามารถรวมกันได้เลยค่ะ เราผัดใส่แบบนี้เลยนะคะ จนให้เขาสุกแล้วเราก็พอค่ะ ปิดเลยปิดไฟ เตรียมตักใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนทำง่ายไหมคะ ทำง่ายนะ อร่อยด้วยค่ะทุกคน เราก็มากินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะทุกคน วันนี้คุณพรก็กินข้าวสวยแล้วนะ วันนี้นะ ผัดเมนูผัดต้องกินข้าวสวยค่ะ กินกับข้าวเหนียวมันไม่เข้ากันนะ กินกับข้าวสวยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามช่องคุณพรพุทธด้วยนะ กดไลค์กดหัวใจ กดกระดิ่ง เปิดการมองเห็นให้ช่องนะคะ บันทึกคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ